วันนี้จัดตัวไฮบริดตัวท็อปของ CHR มาให้รับชม เป็นตัวไฮบริดที่ผ่อนไม่เกิน 9,000 วันนี้นะฮะได้รถเข้าใหม่มา 1 คัน นี่คือสภาพแรกเข้า ยังไม่ได้ปรับสภาพใดๆนะครับ ได้เป็นสีดำเป็นตัวไฮตัวท็อปสุดป้ายแดงขายล้านกว่า เพชรยนต์เปิดขายนะครับ ราคาประมาณ 500,000 บวกลบเท่านั้น ที่ท่านใดนะครับที่สนใจคันนี้เป็น CHR Hybrid ตัวท็อปตัว High นะครับและเป็นเครื่องยนต์ 1.8 แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ไฮบริดด้วยประหยัดน้ำมัน 24.5 กิโลลิตร ใครสนใจดูรายละเอียดในคลิปเต็มนี้ได้เลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่ที่สนใจรถ CHR มือ 2 ทุกคนทุกท่านนะฮะ วันนี้จัดตัวท็อปมาให้ดูอีกหนึ่งคันครับ เป็นตัวCHR 1.8 Hybrid High นะครับ ตัวท็อปสุดเลยปี 2018 จดทะเบียน 2019 เพิ่งเข้ามาที่ร้านเมื่อกี้นะครับ เลขไมล์ 90,000 กิโลนะครับ และที่สำคัญได้เป็นสีดำ สภาพคือบอกว่าอย่างนี้ผมเห็นครั้งแรกผมนึกว่ารถลูกค้าเอามาเข้าไทยพัฒน์แต่ผมไปถามน้องดีๆนะครับ น้องบอกว่ารถเพิ่งเข้าพี่เพิ่งไปรับมา ผมนึกว่าเคลือบแก้วมานะฮะสำหรับคันนี้เงากริบเลยนะ เงามากๆนะครับ ได้เป็นสีดำนะครับ เป็นตัวท็อปเลยนะครับ ประหยัดน้ำมัน 24.5 กิโลลิตร สภาพนี้คือแบบหายากมากๆ ไมล์แค่ 90,000 ครับ ปี 18.19 นะครับ แล้วก็มีกล้องด้านหน้าแท้กล้องบันทึกโตโยต้ามาให้เรียบร้อย มี Adaptive Cruise Control ครับ ถึงจุดหยุดนิ่งนะครับ ใครได้ตัวนี้ไปถือว่าไม่ผิดหวังแน่นอนครับ เซลล์ที่นี่ 60 ท่านกำลังแย่งกันขายคันนี้อยู่ เรามาดูรายละเอียดตัวรถกันนะครับ คันนี้คาดการราคานะครับ ราคายังไม่ออกเนาะ ประมาณ 500,000 บวกลบนะฮะ 500,000 ก็ไม่เกิน 503,000 ประมาณนี้นะครับ อยู่ rate ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เพราะว่าเป็นตัวท็อปด้วย ไมล์แค่ 90,000 ด้วยนะครับ ฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 ได้คันนี้ไปใช้งานนะครับ ยังไงก็คุ้มค่านะฮะ ใครที่มองหาจัดได้จัดนะครับ อย่าได้พลาดเลยนะครับ มาดูในเรื่องของตัวสีต่างๆนะ สีรถยนต์เฉดสีต่างๆครับ แต่ละชิ้นส่วนนะฮะในเรื่องของกระจังหน้านะฮะฝากระโปรงหน้านะครับ รวมถึงแก้มข้าง สังเกตดูนะสีไม่เพี้ยนนะครับ ตัวนี้นะครับ สีไม่เพี้ยนนะครับล้อแม็กไม่มีบิ่นนะครับ นี่สภาพดีนะครับ ไม่บิ่นนะฮะแล้วก็ในเรื่องของภายในตรงนี้ครับ ผมจะให้ดูในเรื่องของตัวโช้คนะครับ น้ำมันโช้คไม่ไหลนะครับแม็กขนาด 17 นิ้ว 18 นิ้ว ยางปี 25 มีมาให้แล้วนะครับสำหรับคันนี้ไม่มีรอยปีนฟุตบาท แล้วก็ไม่บิ่นมาด้วยนะครับเหลี่ยมสันมุมต่างๆครับเฉดสีต่างๆฮะตัวรถยนต์นะครับ สภาพดีนะครับ ตั้งแต่แก้มข้างมากับประตูหน้าแล้วก็มาประตูด้านหลังนะครับ เงาแวบเลยเหมือนเคลือบแก้วมาจริงๆนะครับ อยากให้ท่านผู้ชมมาเห็นตัวจริงนะฮะมาทดลองขับได้ที่บริษัทเพชรยนต์นะครับคันนี้นะครับได้ยางปี 25 มาแล้วเรียบร้อยนะครับนี่ฮะจนถึงฝั่งนี้ครับสีไม่เพี้ยนนะครับเฉดสีนี่เนียนกริบนะครับแม็กไม่มีรอยปีนฟุตบาท แล้วก็ไม่มีรอยบิ่นนะครับเป็นดิสเบรกมาให้แล้วนะครับยางนะครับเห็นไหมฮะยางปี 25 ชัดเจนมากนะครับตัวนี้ นะครับรถสวยมากนะฮะแล้วก็ด้านหลังครับ ตั้งแต่บนหลังคาเลยฮะไม่มีสีเพี้ยนแน่นอนครับคันนี้รถน่าใช้ครับ เป็นรถSUV ที่น่าใช้อีกหนึ่งคันนะครับไฟหน้าได้เป็นไฟท้ายได้เป็น LED แบบ Light Guiding นะฮะมีในเรื่องของแก้มข้างต่างๆ ประตูท้ายสภาพสวยนะครับ สีไม่เพี้ยนไฟทับทิม 2 จุดในด้านท้ายนะครับ รวมถึงนะฮะใต้ท้องรถนะนี่ให้ดูเลยนะครับโช้คเชิร์กต่างๆ น้ำมันไม่มีรั่วไหลไม่มีรั่วซึมนะครับ สภาพดีนะครับ ได้คันนี้ไปนะฮะช่วงล่างดีนะครับ เป็น double wishbone หรือปีกนกอิสระมาให้แล้ว เป็นรุ่นแรก ๆนะครับที่โตโยต้านำเข้ามานะครับนำเข้ามานะฮะแล้วก็นี่ฮะประตูนะครับ แล้วก็แก้มหลังนี่ฮะแล้วก็มีประตูท้ายประตูหน้านะครับ ค่อนข้างสวยและโอเคมากๆเลยนะครับ ไม่เพี้ยนนะฮะแม็กไม่มีบิ่นนะครับ ไม่มีรอยปีนนะฮะยางสภาพสวยนะครับ ทุกจุดเลยนะแม็กเนี่ยไม่ต้องไปทำคันนี้ผมยืนยันได้ว่าแค่ภายนอกเนี่ยไม่ต้องทำอะไรแล้วนะครับ มีสะเก็ดหินเล็กน้อยนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของตัวรถมือสองนะครับนี่ฮะในเรื่องของล้อแม็ก หาไม่มีรอยบิ่นนะครับ ดอกยางลึกๆแบบนี้นะฮะและที่สำคัญนะครับ ตรงนี้ก็เป็นโช้คน้ำมันโช้คไม่มีรั่วนะครับ แก้มต่างๆนะสีต่างๆ พวกนี้จะเป็นในเรื่องของ ตัวเนี้ยขัดได้นะ สีขาวๆพวกเนี้ยนะครับ สีดำนะครับ จะต้องทำใจในเรื่องของตัวจุดสีต่างๆ นิดนึงนะครับ เพราะว่านะครับสีดำถ้าเกิดเจอสีขาวเข้าไปพวกขนแมวเนี่ยจะเห็นได้ชัด แต่ตัวนี้เหมือนเคลือบแก้วมานะครับไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์นะไม่มีแตกนะครับ ตัวนี้โคมไฟเนี่ยใสไม่แตกไม่ร้าวนะครับไฟตัดหมอกมีมาควบคู่กันด้วยนะครับ แล้วก็ได้ในเรื่องของเซ็นเซอร์ครับได้มาถึง 4 จุดนะครับแผงทุกอย่างรถสวยพร้อมใช้อีก 1 คัน จุดเชื่อมต่อต่างๆ แนบชิดนะครับ ไม่อ้าแบบนี้ครับ กระจกเดิมทุกบานนะครับ แล้วก็โลโก้ไฮบริดชัดเจนครับนะฮะกระจกแก้กระจกหูช้างนะครับสวยๆนะฮะ ภายในนะครับอย่างแจ่มเลยนะครับ ในเรื่องของตัวแผงปรับลดกระจกเป็นออโต้นะครับ มาให้ครบถ้วนแล้วสภาพดีมากนะครับ ฟังก์ชันระบบไฟฟ้าครบถ้วนครับพวงมาลัยหุ้มหนังปุ่ม multifunction มีในเรื่องของนี่ฮะเพิ่มเสียงลดเสียงสั่งงานด้วยเสียงรับสายวางสายครับ แล้วก็มี Adaptive Cruise Control ครับ มีแจ้งเตือนก่อนการชนนะฮะ แล้วมีในเรื่องของการออกนอกเลนนะครับ เป็น Cruise Control แบบก้าน Push Start มีให้ครับ แป้นเบรกพี่ดูนะฮะนี่ผ่านการใช้งานเล็กน้อยครับ เบาะนะครับไม่มียุบตัว เชื่อได้ว่าคันนี้แค่ล้างแล้วก็ขัดสีสามารถตั้งขายได้เลยนะครับไมล์90,000นะครับรถสวยพร้อมใช้อีกหนึ่งคันนะ อยากได้คันนี้ต้องรีบจัดนะครับ ไมล์95,000 โลสภาพนี้คือแบบหายากมากๆนะครับสภาพดีนะฮะนี่พวงมาลัยหุ้มหนังไม่มีช้ำคอนโซลกลางครับเป็นแบบ bucket seat หุ้มหนังมาแล้วนะฮะแล้วก็เสา A ได้เป็นสีดำนะครับมีแอร์แบ็กอยู่ในเสาแอร์แบ็กรอบคันโครงสร้าง TNGA รุ่นแรกครับแล้วก็ช่วงล่าง double wishbone นะช่วงล่างแบบเก๋งเลยนะครับแต่ทั้งๆที่เป็นรถ SUV นะครับกระจกมองหลังนะฮะตัดแสงอัตโนมัติคันนี้มีให้นะครับ เดินทางไกลไม่มีเหงา อันนี้เชื่อมต่อบลูทูธได้ฟังเพลงได้ตามสบายเลยครับนะฮะแอร์ดิจิตอลออโต้แยกอุณหภูมิซ้ายขวามาให้นะครับช่องเก็บของต่างๆ มีให้ครบถ้วนครับเกียร์ออโต้ฮะนะครับเบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮนะครับแล้วก็ EV Mode ครับระบบกันลื่นไถลสภาพนี้คือดีจริงๆนะครับแล้วก็มีในเรื่องของม่านบังแดดครับมีกระจกส่องให้แบบนี้นะครับทุกจุดเลยนะครับผมชอบเทคโนโลยีรุ่นนี้ เชื่อไหมว่าเป็นรถที่ รุ่นหนึ่งที่ผมตอนนี้กำลังเก็บตังค์ซื้ออยู่นะครับอันนี้ผมจะซื้อรถที่นี่แหละเพราะผมรู้ว่าต้นน้ำเขาเก็บมาดีเขาหามาดีนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับสปอตเม็ดองเม็ดอาร์คครับเรียงสวยทุกเม็ดแบบนี้นะครับถ้าเกิดว่าตรวจพบเจอนะฮะชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะผมรับซื้อคืนเต็มจำนวนนะครับหัวน็อตนะครับไม่มีร่องรอยนะครับตรงเสาต่างๆไม่มีบุบเห็นไหมตรงเนี้ยสำคัญถ้ามีรอยบุบเนี่ยเก็บงานไม่ได้นะครับตรงนี้นะครับแผ่นพงแผ่นเพลนะตัวนี้นะครับรถสวยกันสาดมีให้แล้วรอบคันมือเปิดด้านหลังจะอยู่เหนือขึ้นมาหน่อยนะครับอยู่ด้านบนนะครับเปิดเข้ามาด้านในครับนะครับหัวเข่าเนี่ยไม่มีชนด้านหลังหลายคนบอกว่าแคบนะจริงๆตัวรถมันแคบแค่กระจกนะครับที่เหลือเนี่ยมันกว้างนะครับหัวเข่าไม่ชนนะผมลองนั่งแล้วนะครับผมแล้วก็ตัวนี้เจ้าของเดิมดูแลดีมากนะครับดูแลดีมากไมล์ 95,000แล้วก็นี่สปอตเม็ดอาร์คเรียงสวยทุกเม็ดนะครับอยู่ครบไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับตรงเสาต่างๆนะฮะเนียนกริบเลยนะครับไม่มีรอยบุบแบบนี้นะครับสภาพดีมีลูกยางตรงนี้ด้วยนะครับยิ่งกันเสียงนะฮะที่จะเข้าไปมีล็อกเด็กด้านหลังนะครับตรงนี้มีในเรื่องของความปลอดภัยแน่นอนครับ ตัวรับสัญญาณนะฮะครีบฉลามเห็นไหมสปอยเลอร์นะครับไล่ฟงไล่ฝ้าไฟท้ายเนี่ยเป็น light guiding แบบนี้เลยนะครับฝาท้ายเนี่ยสามารถเปิดได้นะครับแต่ว่ารุ่นนี้จะเปิดเป็น manual นะครับนี่ถาดท้ายครับมีให้ครบนะฮะตัวนี้จะไม่มีเรื่องของยางอะไหล่นะครับจะเป็นในเรื่องของชุดปะยางฉุกเฉินมาให้แทนนะฮะมีนะครับตัวที่เป็นอุปกรณ์ฉุกเฉินของรุ่นนี้นะครับจะต้องมากับรถเลยนะครับหนึ่งนะครับจะเป็นในเรื่องของตัวน้ำยาปะยางนะครับที่เป็นขวดแบบนี้นะครับสองจะเป็นในเรื่องของ ที่ปะยางนะครับเนี่ยตัวนี้จะเชื่อมต่อกับที่จุดบุหรี่นะครับแล้วก็แม่แรงครับมีแม่แรงไม่พอนะจะต้องมีตัวหมุนแม่แรงนะครับมีบล็อกครับบล็อกหมุนยางนะครับบล็อกหมุนล้อนะครับแล้วก็สำคัญสุดท้ายนะฮะตัวนี้ก็คือตัวขันลากจูงนะครับอุปกรณ์ทั้งหมดจะมีประมาณ 5-6 อุปกรณ์นะครับตัวนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ารถที่ไม่มียางอะไหล่ก็จะเป็นชุดปะยางฉุกเฉินแล้วก็น้ำยาปะยางแต่ถ้ามียางอะไหล่ก็ประมาณนี้นะครับหัวน็อตนะครับโช้คขึ้นสุดลงสุดนะครับตะเข็บต่างๆไม่มีแตกไม่มีร้าวครับสนิมไม่มีขึ้นนะครับเห็นไหมฮะตะเข็บพวกนี้นะครับผมเคยเจอนะรถที่ชนมานะครับรถที่ชนมานะครับตัวนี้จะมีในเรื่องของการแตกร้าวการแตกอ้าแล้วก็สนิมขึ้นแน่นอนครับคันนี้ไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะครับตรวจพบเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำนะฮะสามารถรับซื้อคืนเต็มจำนวนได้เลยนะครับสนใจรีบติดต่อมานะครับสำหรับคันนี้สภาพสวยมากนะครับมือเปิดด้านหลังด้านบนนะครับแล้วก็ด้านในอย่างนี้นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูสปอนเม็ดอาร์คครับเรียงสวยครบทุกเม็ดนะครับ ภายในอย่างแจ่มเลยนะครับ สภาพดีนะฮะใครมองหาอยู่จัดได้จัดครับคันนี้นะครับนี่ฮะสามารถ เข้ามาสอบถามกันได้นะครับ สภาพนี้นะฮะนี่สปอตเม็ดอาร์คสวยทุกเม็ดคือจะบอกว่ายังไงดีนะครับ ในเรื่องของตัวบอกนะฮะนี่ เนียนกริบเลยนะครับ คนใช้ตัวเล็กคันนี้จอดตั้งขายได้เลยนะครับ ใครที่จองก่อนได้ก่อน จองก่อนได้รถสวย สนใจนะครับ หยิบมือถือขึ้นมากดเบอร์ 0825713369 เบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ เดี๋ยวไปดูขุมกำลังใต้ฝากระโปรงหน้ากัน เปิดเข้ามาดูในห้องเครื่องนะฮะ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 1.8 นะครับ เป็น 1.8 ลิตร เป็นเครื่องยนต์เดียวกันกับตัว Altis นะฮะ ที่ขึ้นชื่อว่าอึกถึกทนอะไหล่หาง่ายซ่อมง่าย ต้องเป็นเครื่องยนต์ของโคราเท่านั้นนะครับ และที่สำคัญตัวนี้เครื่องยนต์ 1.8 นะฮะ สภาพยังดีอยู่นะครับ นี่คือมีฝุ่นเล็กน้อย ผมยังไม่ได้ล้างสปาใดๆนะครับ รถแรกเข้าสภาพนี้คือแบบสวยมากๆครับ หัวน็อตทุกจุดนะฮะ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขขยับนะฮะ เคมีภัณฑ์ต่างๆ ไม่มีรั่วไหล ไม่มีรั่วซึม และที่สำคัญนะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวผมเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ แล้วก็เดี๋ยวตรวจเช็ครถให้ 215 รายการนะครับ มีในเรื่องของแบตเตอรี่ครับที่ผมจะเช็ค CCA ให้ ถ้า CCA ไม่ผ่านเกณฑ์นะครับ เดี๋ยวผมเปลี่ยนลูกใหม่ให้ แต่ถ้าผ่านเกณฑ์พี่ใช้ลูกเดิมไปก่อน ในระหว่าง 3 เดือนนะฮะ ถ้ามีประกัน ผมมีประกันให้ 3 เดือนนะฮะ ถ้ามีชำรุดแบตเสื่อม แบตเสื่อมโทรม เอาไปเปลี่ยน เอาบิลมาเบิกกับผมได้เลยนะครับผม และหัวน็อตทุกจุดนะฮะ ไม่มีร่องรอยของการถูกขันไขทั้งด้านบนและด้านล่าง แก้มข้างไม่มีเปลี่ยนไฟหน้าแท้เดิมโรงงานโลโก้ไทยคุยโตชัดเจนครับนะฮะ ยาวไปนี่เลยฮะ รถสวยพร้อมใช้นะครับ หัวน็อตทุกจุดไม่มีร่องรอยนะครับ ตัวนี้ครับโลโก้โตโยต้าชัดเจนทุกจุดเลยนะครับ เหลี่ยมสันโคมฝากระโปรงหน้า ไม่มีบิดเบี้ยวครับ ซีลซิลิโคนต่างๆอยู่ครบ รูระบายอากาศ รูระบายความร้อน สักหลาดกันความร้อนต่างๆอยู่ครบ นี่คือรถเดิมทุกจุด รถเดิมโรงงานครับ อยากได้คันนี้นะฮะ ต้องรีบจัดเลยที่นี่เซลล์มี 60 ท่านนะฮะกำลังแย่งกันขายคันนี้อยู่นะครับ วันนี้ผมก็มีลูกค้าติดต่อมาแล้ว ผมเสนอคันนี้ไปแล้วด้วยนะครับ เดี๋ยวรอดูว่าจะติดจองไหมนะครับ ใครสนใจรีบติดต่อมาสำหรับวันนี้นะครับ ผมต้องขอตัวจบการนำเสนอแต่เพียงเท่านี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ผมหน่อยนะ เพื่อที่จะไม่พลาดรถเข้าใหม่สวยๆจากผมนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตกันให้ดูทุกวัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ